อุ๊ยยังไง ต่าย ชุติมาโพสต์รูปแอปเปิลสีแดงพร้อมแคปชั่นชวนเอ๊ะ ดูพยายามดีนะคะ เล่นเอาขาเมาส์ขาเผือกต้องเตรียมตัวทำการบ้านอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 มีคนออกมาแชร์ว่า ต่าย ชุติมานั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนากลาง IG Story ก่อนจะลบออกไป โดยเป็นการแชร์ภาพลูกแอปเปิลที่ด้านหนึ่งนั้นโดนกัดไปแล้ว แต่เงาสะท้อนในกระจกกลับเป็นผลแอปเปิลอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีรอยกัด และมีข้อความในภาพว่า "Online is not real" และสาวต่ายนะคะก็ได้ใส่แคปชั่นเพิ่มว่า ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไร แต่ก็ดูพยายามดีนะคะ ลงแล้วลบ หนูงงเด้แม่ พร้อมกับอิโมจิหัวเราะจนน้ำตาไหล อย่างไรก็ตามค่ะ โพสต์ดังกล่าวของสาวต่ายก็ถูกลบออกไปหลังโพสต์ได้ไม่นานค่ะ และก็มีชาวเน็ตตามแคปได้ทัน และเอามาแชร์ลงจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ว่าเจ้าตัวนั้นจะสื่อถึงเรื่องอะไร แต่ก็ได้มีอีกด้านหนึ่งค่ะที่มองว่าสาวต่ายนั้นตั้งใจจะสื่อถึงเรื่องราวในโลกออนไลน์ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดตามข้อความในรูป ไม่ได้ต้องการจะพาดพิงถึงใครหรือเปล่า